ให้บอสนะคะ เจิมรถให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ รถคันแรกในชีวิตของหนูอีกเดี๋ยวไปหาบอสกันนะคะ แล้วเห็นยัง บอสค่ะ บอสค่ะ อันขออนุญาตเรียนเชิญนิมนต์
เป็นอย่างสีลาออกตีแต่ขันหาแล้วออกตี
ว้า บอกกล้าลาออกแล้วค่ะ
เป็นอะไรลูก
ว่าสินิมนต์นั่นไปเจิมรถให้เนี่ยค่ะ
โอ้อีละเตีย พี่น้อง พระวัดป่าดอนบุงก็ไม่ได้เจอรถดูปานไข่ อันบาพามอันนี้ก็ไม่ได้เจอรถดูปานพยาบาลฟินแลนด์ รถคันไหนอีกลูก
อัน
รถป้ายแดงหรือป้ายดำ
คันนี้ ป้ายแดงด้วยค่ะ
ป้ายแดงของแท้หรือป้ายแดงปลอม
ของแท้แน่นอนตรวจสอบได้ค่ะ
สวมทะเบียนว่า
ค่ะ
สวมทะเบียนว่าแปลกปลอมวะนี่
บอแปลกปลอมแน่นอนค่ะ
เจ
ค่ะ
ใช้เบิ้งกันหน่อยมา โอ้ยจะเป็นพักออกรถเดี๋ยวละขั้นน้องสัว โตเกียวมิวสิกนี้ อะไรจะขนาดนั้น ว้าวป้ายแดงเลยเหรอนี่
ป้ายแดง
เอาถือเบิ้งก็ดูจัวหลวงพ่อเทียน หลวงพ่อที่เจิมรถ อันนี้คือรถป้ายแดงของน้องแอนนี่
ใช่ค่ะ ขออนุญาต
นี่ติเอาหันหน้านี่คืออะไรเอลซี่เบิ้งกันนะ นี่นะครับรถคันใหม่ป้ายแดงของลูกสาวบ้านโตเกียวมิวสิกโอ้ย มาอยู่ในจักเดือนจักย้ำหรอลูกขึ้นในรถจะได้ไว้แท้
ยังไม่ถึง7-8 เดือนยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ครึ่งปีไหม
ใช่ค่ะประมาณครึ่งปี
ประมาณโดย ถ้านับเวลาจริงเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณครึ่งปี นมก็ได้รถก็ได้โอ้ยเนาะ
นมหมาน
มาดีแท้ นมหมานบอก
นมหมา
อันนี้หนูไปออกซื้อที่ไหนหนู
อยู่โคราชค่ะ
ฮอนด้าอะไร
ฮอนด้าซิตี้ค่ะ
ปาน่ารักมากเหมาะกับนางมากแบบแบ๊วๆชิคุอาโนเนะเอาลูกไป ค่ายนี้เขาออกรถกันเดือนละคันนะ น้องเบนก็จะออกเหมือนกันได้ยินข่าว
พอครับ
มอไซค์
พออยู่
เหตุผลนี้ไม่ออกเพราะอะไร
บ่มีหม่องจอดครับผมรถให้ญ่
โอ ป้ารถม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 าโชคลาภโชคลาภเด้อทางปลอดภัยน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกขนเงินขนทองขนชื่อเสียงเข้าค่ายมาลูกมานั่งฝั่งนี้ ป้า ขนเงินขนทองขนลาภผลกว่าขนชื่อขนเสียงมาให้ค่ายแล้วก็ให้พ่อให้แม่เจ้าของและที่สำคัญอย่าลืมให้ตัวเองรักตัวเองเยอะๆนะครับผมเก่งอยู่แล้วดีอยู่แล้วให้พัฒนาตัวเองอันไหนโดนตีชมอย่าเครียดย้ำผู้ใหญ่เพิ่นเตือนเพิ่นตีก็คือเพิ่นหักถ้าบอตีก็คือบ่อยากเอาน้ำนะครับผมก็แอนนี่เป็นคนเก่งนะเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดนะครับก็อันไหนไม่ดีก็สามารถ ตำหนิติชมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันแต่วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องแอนนี่กับรถคันใหม่รถสีขาวแต่ข้างในสีดำถูกต้องแล้วที่ซื้อสีขาวดวงหนูจะดีมากหนูอย่าซื้อสีดำลูก จริงๆมาเราพ่อจะพาขับอ้อมหนึ่งรอบมาตะกล้องขึ้นข้างหลังมา ขับเอาโชคเอาหมานี่เร็วๆมา อันนี้คืออารมณ์บ่
ใช่ค่ะ
แทนขาโรเปลี่ยนยุคพี่น้องมาแค่คารอส อันนี้ดึงมาแล้วใช่ไหม
ใช่
แอร์เย็นมากรถใหม่ รถใหม่ฉ่ำวาว
บ้านนี่ดับเคียงได้ซื้อมาพุ่นครับพะนะ
โอ้
ที่บักการรับตี
โห
ขับดีไหมลูก
ขับดีมากเลยค่ะ
มันไปดาวไผ่เนาะมันขับดีอยู่เนาะ
แม่ค่ะ
อันนี้รถฮอนด้าน่ารักมากอุ้ยนิ่มมาก นี่แหละพี่น้องเป็นศิลปินเดินทางก็ต้องใส่รถใส่ล่ามันจำเป็นบอมันจำเป็นอยู่พี่น้องรถล่านี่เพราะว่า ไหนจะเข้าเดินทางไปค่ายเดินทางไปนั่นไปนี่ นั่งรถโดยสารมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เท่า
เราสะดวกจำรถ
ต่อไปนี้น้องก็จะรถน้องไม่ดังบึ้นๆนะ ดังงวาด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 ทุกๆเดือนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งใจร้องเพลงอย่าขี้ข้านพอจะขอไม่พลาดละเดือนเจ้าบ่าวนี่ช่วงเดือนเจ้าบ่าวนี่
8,000ค่ะ
โอ้ ไม่รวมอย่างอื่นนะนี่
ไม่
ไหนจะเติมน้ำมันอีกไหนจะค่าบำรุงรักษาอีกเพราะฉะนั้นแล้ว FC ก็มาติปหนักๆนะ
ค่ะ
FC ติปหนักๆมาไล่หนักๆเพื่อจะไปฮ่องกงย่ำไหนละเดือนนี้
วันที่
พูดนะ
24 23เนี่ยค่ะ
ชีวิตดีจังรถก็ออกเมืองนอกก็ได้ไปนมก็ได้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ดีกว่านี้ก็ไปนั่งฟ้าโลดไปเป็นเทวดาทั้งฟ้าเด้อเขาจะดีกว่านี้นะพี่น้องขับดีจริงๆทุกคนนิ่มมากเลย ที่สำคัญแรงมากไม่กล้าขี่เร็ว เพราะว่าข้างหน้ามีรถออกมา เฮ้ยครับดีครับดีพี่น้องเหมาะสมน่ารัก ใครเป็นคนเลือกช่วยในรุ่นนี้
คุณแม่กับพ่อค่ะใช่
คุณแม่เตี๋ย หนูก็จะใช้คันนี้เป็นประจำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลิศมากพี่น้อง วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับ EP ที่50ฝากด้วยนะครับทุกคนรักนะจุ๊บจู